สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับทางช่องของเชฟปรุงบอลนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตซอลนะฮะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราผมจะหยิบยกมาให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับให้กับทางช่องเล็ก EP นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลสาวไทยของเราท่านผู้ชมครับหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาพวกเธอก็ทำได้สำเร็จนะครับกับการคว้าเหรียญทองนะเป็นสมัยที่ 16ท่านผู้ชมครับและสาวไทยของเราก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโค้ชด่วนก็ยังคงมีงานใหญ่นะฮะในศึกของ VNL รวมถึงในรอบคัดเลือกโอลิมปิกด้วยนะครับที่รอสาวไทยของเราอยู่นะครับโปรแกรมเนี่ยเชียร์กันทั้งปีเลยครับปีนี้เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์นะครับของชอนมุกศรีนะครับแล้วก็โค้ชด่วนกันในเรื่องของการเตรียมแผนใหญ่นะครับในระดับเนชั่นลีกนะว่าท่านจะพูดอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันครับ
ก็ปีที่แล้วเราก็ทำไว้ดีนะคะ เราเข้าได้ถึงรอบ top 8 ปีนี้เราก็อยากจะทำให้ได้มาตรฐานเดิมหรือว่าสูงกว่าเดิมค่ะ
ก็จริงๆนะครับเป็นเนชั่นลีกเป็นรายการใหญ่ที่เราต้อง เตรียมการอย่างดีนะครับในเรื่องของการเล่น แต่พอดีเราก็ได้มีการฝึกซ้อมนะครับ เชื่อมต่อมาจากซีเกมส์อยู่แล้วนะครับ เราก็คงต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ทีมเราสมบูรณ์ที่สุดครับในช่วงเวลาที่เหลือครับ ก็มีนิดหน่อยนะครับในเรื่องของสภาพร่างกาย เพราะว่าอย่างเราไปแข่งขันเนี่ยนะครับ เรื่องของสนามเองความร้อนเองทำให้เรื่องของการปรับตัวหรือสภาพร่างกายของนักกีฬาเราเองเนี่ยก็ถดถอยลงนะครับ เรากลับมานี่เราก็ต้องฟื้นฟูนะครับ อย่างหนักแล้วก็ต้องอาศัยศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นที่หลักในเรื่องของการฟื้นฟูศักยภาพของนักกีฬา เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดในการแข่งขันเนชั่นลีกครับ
มีอะไรต้องปรับแก้ไหมครับโค้ช
ก็คง มีพอสมควรนะครับ เพราะว่าจากเกมที่ผ่านมาหรือรายการทั้งทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาแล้วก็พยายามรวบรวมนะครับ ข้อบกพร่องแล้วก็พยายามสร้างทีมเวิร์กของเราให้ดีขึ้นนะครับ เราก็ต้องนำข้อบกพร่องนี้มาแก้ไขในช่วงเวลาที่มีอยู่ เพราะว่าเนชั่นลีกเนี่ยถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับโลกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับพื้นฐานตรงนี้มากขึ้นครับ
ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักตบสาวไทยของเรานะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยขึ้นสื่อหน้าหนึ่งนะทุกฉบับในย่านอาเซียนรวมถึงเอเชียด้วยโดยเฉพาะนะครับเพจใหญ่นะอย่าง Volleyball World เป็นเพจของ FIVB นะครับก็ตามให้กำลังใจสาวไทยของเราโดยตลอดโดยเฉพาะนี่เลยครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอน่ารักนะเต้นข้างสนามนะครับของปิยนุชแป้นน้อยโอ้โห แอบดูเธออยู่นะจ๊ะนะฮะสำหรับ FIVB นะฮะสำหรับสาวไทยของเรานี่ก็ถือว่าเป็นลูกรักเลยทีเดียวมีข่าวขึ้นเพจตลอดนะครับไม่แปลกหรอกนะครับที่ชาติในย่านอาเซียนเนี่ยจะคลั่งรักนะนักตบสาวไทยของเรานะครับถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับอาเซียนในการไปดูในระดับโลกนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับตามภาพนี้เลยนะทั้งพม่าทั้งฟิลิปปินส์ขอถ่ายรูปด้วยแล้วครับชาติอย่างกัมพูชานี่ตัวดีเลยนะฮะปากก็บอกว่ามันได้รักนะสาวไทยแต่ปฏิกิริยา <laughs> พฤติกรรมมันฟ้องนะผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการดักกรีดนะฮะรวมถึงหลังเกมนิวโหถาโถมมาขอถ่ายรูปเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าทั้งอาเซียนนะหลงรักสาวไทยของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูสื่อเวียดนามกันหน่อยนะครับหลังจากที่พวกเธอพ่ายแพ้ให้กับสาวไทยของเราไปสื่อเองเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาชื่นชมนะครับ นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยอยู่พอสมควรนะอย่างสื่อนี้นะครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่บอกว่าเวียดนามคว้าได้เหรียญเงินวอลเลย์บอลหญิงหลังจากที่แพ้ไทยนะครับซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็เขาบอกว่าไม่แปลกนะที่ไทยนั้นจะคว้าแชมป์เพราะว่าไทยนั้นอยู่ในเกรดระดับโลกแล้วนะครับซึ่งเวียดนามสมควรที่จะเรียนรู้และตามรอยไทยก็ต้องบอกว่าชนิดกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะกับฟุตบอลซึ่งปัจจุบันนี้ฟุตบอลเวียดนามก็ค่อนข้างยอมรับอยู่เหมือนกันนะว่าเขายังตามหลังเราอยู่นะแต่วอลเลย์บอลเนี่ยค่อนข้างห่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่จุดเริ่มต้นที่ดีนะครับคือเขามีนักตบไป เล่นที่ต่างประเทศนะอย่างน้องทุยหรือว่าน้องโฟทีอย่างที่รู้จักกันเนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นตัวแบกทีมเลยนะครับคืนที่ผ่านมาป่วนใส่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราอยู่พอสมควรสื่อยังพูดต่ออีกนะครับว่านะวิธีการเล่นในเซตแรกนะครับไทยได้พิสูจน์จุดยืนที่แข็งแกร่งเนี่ยเขาพูดแบบนั้นนะครับสำหรับสื่อเวียดนามเองนะสร้างความลำบากให้กับเวียดนามนะครับเซตแรกด้วยสกอร์ 25-17 นะครับสถานการณ์ถือว่าเสียเปรียบเป็นอย่างมากสำหรับทีมชาติหญิงของเวียดนามนะหลังจากนั้นพวกเธอทำได้ดีนะครับแล้วก็ผิดพลาดน้อยลงทำให้สาวเวียดนามนั้นนะสามารถที่จะกลับมาชนะไทย 25-21 นะครับในเซตที่ 2 ได้นะครับก็ไล่ไปเซตที่ 3 นี้เขาบอกว่าเป็นเซตที่ดีที่สุด เท่าที่เคยมีมาของทีมชาติเวียดนามอันนี้ยอมรับนะ ในฐานะของผมเองที่ดูกีฬาเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างใครนะดูที่ผลงานก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเนี่ยเขาเล่นดีจริงแต่ยังคมไม่พอที่จะปิดเซตเรานะครับสุดท้ายแล้วนะครับความคมนะความนิ่งก็อยู่ที่ทางฝั่งไทยเราก็สามารถจบเซตที่ 3 ได้นะครับด้วยสกอร์ 32-30 กันเลยทีเดียวถือว่าเป็นเซตสุดมันนะครับในความรู้สึกของผมนะและเป็นเซตที่ดีที่สุดนะของเวียดนามเขาด้วยนะครับเขาก็บอกแบบนั้นสุดท้ายแล้วนะครับความแข็งแกร่งของนักวอลเลย์บอลสาวไทยเวียดนาม จะต้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไปในการผลักดันไปสู่ในระดับเอเชียนะครับเวียดนามเขาก็ตั้งเป้านะไปในระดับเอเชียนะครับไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามกันหน่อยนะครับคอมเมนต์ถึงสาวไทยของเรานี่ก็ต้องบอกว่าแหม่ต้องอมยิ้มเพราะว่าพวกเธอก็เห็นไทยของเราเป็นไอดอลนะสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับอย่างคอมเมนต์ท่านนี้นะครับบอกว่าทีมชาติไทยคือทีมระดับโลกแล้วไม่มีใครปฏิเสธในเรื่องนี้แล้วแต่วันนี้พวกเรายกระดับขึ้นมาใกล้กับพวกคุณแล้วพวกคุณคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกนานแต่เชื่อว่าพวกเราจะตามคุณทันในวันหนึ่งปัจจุบันวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามมีระบบที่ดีขึ้นเพราะเรากำลังพัฒนาพวกเรามีเป้าหมายซีเกมในครั้งนี้ตัวแทนของเราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเราพัฒนาขึ้นได้นะครับเขาก็แน่ยอมรับแหละนะครับว่าเราคือเบอร์หนึ่งนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมและสนุกที่ได้ดูเราเจอกันอีกครั้งต่อไปนะไทยแลนด์คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าพวกเราได้ support ทีมไทยในศึกของ VNL รวมถึงชัชออนพิมพิชยาและอัชราพรนะครับนี่ <laughs> ได้ติ่งเวียดนามมาแล้วสำหรับสาวไทยของเรานะครับตามเชียร์ในศึกของ VNL อย่างที่ผมบอกนะว่าไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของอาเซียนนะครับนะคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าเราเล่นได้ดีขึ้นจากการเจอกับทีมชาติไทยแต่ขอแสดงความยินดีกับไทยนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าโฟทีเธอแข็งแกร่งและมหัศจรรย์มากไม่มีเธอเราคงไม่มาถึงจุดนี้เธอสร้างปัญหาให้กับทีมไทยได้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าพวกเราพัฒนาขึ้นมากแต่ทีมไทยเต็มไปด้วยขุมกำลังที่มีแต่คุณภาพนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าประสบการณ์ของทีมชาติไทยมากกว่าของเราสมควรที่จะได้รับชัยชนะแล้วนะครับเวียดนามยอมรับท่านผู้ชมครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่ายินดีกับทีมชาติไทยวันนี้พวกเราใช้งานโฟทีหนักเกินไปเธอดูเหนื่อยล้านะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับไปดูนะเกมในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่าในรอบชิงชนะเลิศนะครับว่ารูปเกมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เป็นลูกเสิร์ฟของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะครับตัวหัวเสาตบหนักมาก <laughs> เสิร์ฟไปครับ เวียดนามเขาก็ ทุบก่อนเลยครับก่อนที่เราจะแก้ไปก่อนเขางัดขึ้นมาครับเขาเล่นเร็วจังหวะนี้อ้อครับ ถือว่าเวียดนามนี้พัฒนาขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับ จากการที่เชิญไทยของเรานี่เป็นเล่นกับทางสโมสรของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งดูดวิชาไปค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ได้ โฟทีนี่ครับคนนี้แหละฮะนักตบสาวที่เล่นอยู่ในวีลีกของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับนี่กับทางบูแคลสนะครับ ดูครับหน้าตาโค้ชเหงียนตวนเกวียกนะฮะแกหัวร้อนทั้งเกมไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เสิร์ฟครับของเวียดนามครับจังหวะนี้โสระยาตั้ง เล่นเร็วครับของทางหัตถยาบำรุงสุขน้องเตยจัดให้เลยครับจังหวะนี้ดูภาพช้าเปรี้ยงโอ้โห ไม่รู้จะขุดยังไงเลยครับสาวสวยจากชัยภูมิครับ เตยหัตถยาบำรุงสุขเสิร์ฟครับจังหวะนี้เสิร์ฟดีบอลแรกไม่ดีของเวียดนามครับต้องแก้จังหวะนี้เขาหยอดยังรับได้ครับงัดขึ้นมาจังหวะนี้ ตบแก้เหมือนกันครับสำหรับ พีมพิชยา จังหวะนี้อัชราพรครับยกมาหัวเสาแก้เหมือนกัน สุดท้ายกลายเป็นดีครับ แม่ท่านผู้ชมมันทัชครับตบฉลาดนะบุ๋มบิ๋มเนี่ย เล่นกับซิริเย่นี้ฝรั่งงงนะ <laughs> โดยเฉพาะลูก3 เมตรนี่อย่าให้เธอขึ้นจะทุบไม่ยั้งหัวร้อนอีกแล้ว นะครับโค้ชเหงียนตวนเกียกครับดูครับจังหวะหัวร้อนของแกนะครับโอ้โห โค้ชทีมชาติเวียดนามดุจริงๆฮะ มาดูกันต่อท่านผู้ชมครับ เสิร์ฟครับของเวียดนามครับดูครับงัดขึ้นมา โสระยะตั้งครับจังหวะนี้หัวเสาเปรี้ยงนี่ฮะโอ้โหบุ๋มบิ๋ม ชัชอ่อนโมกศรีครับเปรี้ยงก็ให้นี่แหละครับโอ้โหสุดรับเหมือนกันสะบัดมือเลยครับโอ้โหหนักหน่วงจริงๆโอ้ไม่ใช่คอมือหักไปแล้วหรือเอาใหม่ครับเสิร์ฟของไทยครับจังหวะนี้เวียดนามเล่นเร็วเรายังบล็อกไว้ได้ครับ ยิ้มแล้วครับจังหวะนี้หัวเสาฟาดเลยครับนี่แหละฮะฉลาดเกินแล้วครับน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมครับตบให้มันทัชบอลออกนะครับนี่จงใจเลยครับนู่นนะฮะ ถือว่าเป็นนักตบตัวท็อปของญี่ปุ่นเหมือนกันครับเวียดนามเสิร์ฟครับปิยนุชรับได้สวยครับอัชรพรฟาดเปรี้ยงเอาจังหวะนี้อยู่ไหมยังงัดและแก้ไปได้ครับโฟทีปิยนุชงัดขึ้นมาเราเล่นเร็วคืนเลยครับโอ้โหหนักจริงๆนี่แหละครับสวยสังหารครับน้องแนนทัดดาวนึกแจ้งท่านผู้ชมครับกับจังหวะนี้ครับดูภาพช้าครับจังหวะบอลเร็วของไทยเราโอ้โห หนักจริงๆลูกเสิร์ฟของไทยครับเอ้ารับบอลแรกไม่ดีครับต้องแก้เวียดนาม จังหวะนี้ หัวเสาอีกแล้วครับ น้องบีมพิมพิชยาครับ หนักจริงๆครับตบขนานเส้นลงตรงนี้ครับดูครับภาพช้าเปรี้ยงโอ้โหลิเบโร่นี่ โอ้จี้เลยครับแม่ไทยของเราเสิร์ฟครับ เวียดนามรับโอ้โหจังหวะนี้เสิร์ฟเอสเฉยเลยครับ <laughs> โอ้ น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งครับสะใจครับแม่แกไปหลบบอลครับ แม่ตัวรับของเวียดนาม ดูต่อครับเวียดนามจะตบขนานเส้นบ้างครับเราแก้แล้วยกขึ้นมาหัวเสาเอาอีกนะฮะจังหวะนี้ของอัชรพรคงยศครับ ตบติดบล็อกเลยครับนี่บอลออกข้างไปเป็นแต้มของไทยของเราท่านผู้ชมครับจังหวะต่อมาครับเวียดนามเสิร์ฟครับไทยเรารับแล้วยกจังหวะนี้ต้องแก้แต่ดีฮะโอ้โห ลูกยากทำให้ง่ายเฉยเลยครับน้องบีม ดูครับจังหวะนี้ไม่ดีแล้วแต่ แก้ดีครับเห็นช่องว่างตอนนั้นก็เคาะไปเลย โฟทีเสิร์ฟครับหนักๆจังหวะนี้อัชรพรรับได้ครับแล้วเราหนักคืนครับโอ้สนุกเหมือนกันครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วเราหนักกว่าครับแม่น้องบีมพิมพ์ชากุกลำครับ อย่าให้ได้ขึ้นนะหัวเสานี่ญี่ปุ่นร้องมาแล้วนะครับ ลูกเสิร์ฟของไทยครับจังหวะนี้เสิร์ฟดีอีกแล้วครับโอ้โหน้องอัชราพรคงยศ นะครับสาวใต้ตาสวยยิ้มหวานครับ แม่ดูภาพช้าครับลงยังไง สามเหลี่ยมตรงนั้นแหละครับโอ้โหแม่นเหลือเกิน ลูกเสิร์ฟของไทยครับจังหวะนี้อุ้ยเซแล้ววิ่งวิ่งวิ่งทันไหมไม่ทันนะผู้ชม เฮ้เลยสิครับแต้มนี้ของไทยครับแม่ดูครับอัชราพรเสิร์ฟดีเหลือเกินดูครับโอ้โห ไปนู่นเลยครับเซซัดออกนอกสนามไปเลย เวียดนามเสิร์ฟครับไทยของเราตั้งครับ แล้วหัวเสาไม่พลาดครับ ชัชชุอรโมกศรีครับ เป็นจังหวะการตบสวยๆของสาวไทยของเราโดยเฉพาะนี่นะฮะ ตัวหัวเสาจากทางสโมสรซาริเย่เซตแรกเราชนะไปก่อนท่านผู้ชมครับ 25-17 ท่านผู้ชมมาในเซตที่2ครับอัชรพรคงยศเสิร์ฟครับโฟทีหนักๆเหมือนกันแต่ปิยนุชแป้นน้อยยังเอาอยู่แล้วเราเอาคืนจังหวะนี้มีสะดุ้งยกขึ้นมาแก้ไปครับโฟทีและทีนี้เราเล่นเร็วโอ้โห ลูกนี้ของหัตถยาบำรุงสุขครับน้องเตยดูภาพช้าครับลอยมาจากไหนครับเนี่ยโอ้โห ฟาดเปรี้ยงค่อยนี่ครับโอ้โหสวยจริงๆครับสวยทั้งคนแล้วก็ลูกตบจังหวะนี้ฟาดเอาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหสะดุ้งไปนู่นเลยครับชชอนโมกศรีอีกแล้วครับ โอ้จะหยุดสาวไทยยังไงครับเวียดนามจังหวะนี้ฟาดไม่ยั้งครับโอ้โหนี่แหละฮะท่านผู้ชม โอ้ แม่ เวียดนามเสิร์ฟครับเสิร์ฟอัชรพรรับ ต้องแก้ครับแต่แก้จังหวะนี้ดูครับ โอ้ชชอนโมกศรีตบอัดหน้าใส่โฟทีครับหรือว่าน้องทุย หน้าหันไปนู่นเลยครับโอ้โหเล่นแล้วน้องบุ๋มบิ๋มแม่จี้ใส่หน้าเลยครับจังหวะนี้ งานนี้เดี๋ยวดูดราม่าเลยครับว่าจะเกิดหรือเปล่า นะครับ สาวไทยของเราก็ยังคงทำแต้มอย่างต่อเนื่อง โอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชม สุดจริงๆนะ นี่แหละครับเวียดนามเสิร์ฟครับจังหวะนี้ครับ รับสวยครับอัชราพรหัวเสาฟาดเปรี้ยงนี่ตบทัดเลยครับจงใจให้ทัดตรงนั้นเลยครับน้องบีมพิมชยากกรำ ถือว่าทำได้ดีครับนี่แหละครับตบใส่มือเลยท่านผู้ชม เสิร์ฟของเวียดนามครับอัชราพรรับสวยครับนี่ตัวรับจากเซริเย่เลยนะครับนี่เกมรับปั้นมาแล้วทำได้ดีครั้งหนึ่งหัวเสาฟาดสวยครับดูป้าหูย โอ้เร็วแรงทะลุนรกจริงๆฟาดเลยครับ <laughs> อุ้ยนี่นะครับอย่าให้ล้นมาสวยสังหารฟาดไม่เลี้ยง <laughs> น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งนะผู้ชมครับกับจังหวะเล่นเร็วครับนี่แหละอย่าให้ล้นมาทีโฟเหนื่อยเลยครับหอบฮะโอ้ยห้องอบซาวน่านะครับสนามแข่งขัน เหงื่อนะนักวอลเลย์บอลสาวนี่ อย่างกระอบซาวน่ามานะครับนี่นะเป็นอีกจังหวะหนึ่งของชัชชุอร โมกศรีนะครับทำกันได้ดี นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นความประทับใจของแฟนวอลเลย์บอลทั่วทั้งอาเซียนนะครับท่านผู้ชมผมก็มีภาพให้ดูกันแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปไปเลยนะ EP นี้นะครับมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ